ที่บุรีรัมย์นะคะที่วัดทุ่งโพค่ะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์นะคนร้ายไปงัดตู้บริจาคนะสักประมาณ 2:00 นเช้ามืดที่ผ่านมานะเจ้าวาดบอกว่าทั้งผิดกฎหมายทั้งบาปนะคะอยากให้คนที่เป็นคนร้ายเนี่ยรู้ตัวแล้วก็อย่าทำพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะเนี่ยได้เงินไป10,000
ครับ
กว่าบาทนะคะสำหรับการงัดตู้บริจาคครั้งนี้นะคะสุดท้ายแล้วตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์เจ้าอาวาสวัดทุ่งโพเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์คือพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องร่วมกันค่ะลงพื้นที่มาตรวจสอบตู้บริจาคที่วัดทุ่งโพแห่งนี้นะคะแล้วก็ตรวจสอบรูปปั้นเณรกระปุกออมสินที่มีการติดตั้งไว้ภายในหอฉันของวัดทุ่งโพด้วยที่ตำบลอีสานของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเนี่ยพอไปตรวจสอบค่ะพบว่าตู้บริจาคเนี่ยมีร่องรอยถูกใช้ของแข็งงัดจนพังเสียหายแล้วก็เงินที่ญาติโยมเขาหย่อนบริจาคไว้ในตู้ก็ถูกขโมยหายไปจนเกลี้ยงค่ะเจ้าอาวาสคาดว่าเงินที่ อยู่ในตู้ที่โจรมันขโมยไปเนี่ยนะมีไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทางวัดไม่เคยเปิดตู้บริจาคเอาเงินออกมาเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ไม่เคยมีขโมยขโจรมาก่อเหตุทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่ทางวัดติดตั้งไว้ภายในหอฉันนะคะพบว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะมีผู้ชายรูปร่างสันทัดสวมกางเกงขาสั้นสีดำเสื้อแขนยาวสวมหมวกไหมพรมแล้วก็มีผ้าคลุมปิดบังใบหน้าใช้อุปกรณ์เนี่ยค่ะ นี่นะคะใช้อุปกรณ์อะไรบางอย่างงัดแงะตู้บริจาคเพื่อขโมยเอาเงินในตู้ไป ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดย้อนหลังนะยังพบว่าเมื่อช่วงสักประมาณ 2:00 นเช้ามืดวันก่อนนะก็มีคนร้ายซึ่งคาดว่าเป็นคนเดียวกันด้วยเข้ามาทุบกระปุกออมสินรูปปั้นเณรที่อยู่ภายในหอฉันแล้วก็ครั้งนั้นเนี่ยขโมยเงินในกระปุกไป 1,000 บาท ทางวัดแจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วแต่ก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะย่ามใจกลับมาก่อเหตุงัดตู้บริจาคจุดเดิมซ้ำถึง2คืนติดกันแบบนี้นะคะสุดท้ายตัดสินใจแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอะค่ะเจ้าอาวาสวัดทุ่งโพแล้วก็เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์บอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้คนร้ายเข้ามาก่อเหตุแบบนี้ทางวัดก็เลยแจ้งเตือนวัดต่างๆให้ระมัดระวังแล้วก็หามาตรการป้องกันล็อกห้องที่เก็บทรัพย์สินของมีค่าต่างๆของวัดให้ดีให้หนาแน่นมากขึ้นเพื่อไม่ให้ถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักขโมยแบบนี้อีกนะคะแล้วก็เจ้าอาวาสเองยังฝากไปถึงหัวขโมยด้วยนะคะคนร้ายหรือว่ามิจฉาชีพต่างๆควรที่จะหยุด หรือเลิกพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะ นอกจากจะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายแล้วยังเป็นบาปด้วยเพราะเงินที่คุณขโมยไปเนี่ยเป็นปัจจัยที่ญาติโยมเขาบริจาคด้วยจิตบริสุทธิ์กำลังศรัทธาเพื่อต้องการช่วยเหลือวัดนำเงินไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าทำนุบำรุงรักษาต่างๆภายในวัดนะคะ
ตู้รับบริจาคก็คือคนเขา นำปัจจัยมาเขาบริจาคมาด้วยศรัทธาของเขาเอง ก็เพื่อช่วยทนุบำรุง ค่าน้ำค่าไฟหรือเกี่ยวกับการก่อสร้างของวัดเล็กๆน้อยๆไป ดังนั้นผู้ที่คิดว่าจะมา งัดมาแงะตู้รับบริจาคของวัดนั้นก็ขอให้ท่านได้คิดให้ดี ว่าการกระทำไปนั้นเป็นทั้งบาปด้วยและก็ ผิดทั้งกฎหมายของ บ้านเมืองด้วย ดังนั้นก็หากว่าท่านมีความคิด หรือ ในอันที่จะกระทำอย่างกล่าวนั้นก็ขอให้ท่านงดหรือขอให้ท่านหยุดกระทำ
แม่ใจบาปจริงๆนะฮะ
ค่ะ